อ่ะเนี่ยกองหนูอยู่เนี่ย
ไป
น้องพาย
ไปพี่แอนเรียกพี่แอนเรียกไปให้เดินไปเลย
น้องพาย น้องพายอี อีมาใส่นี่ดีกว่าเนี่ย เอ้ย อ่ะไหนใส่ให้ดูหน่อยแล้วน้องพายคนเก่ง ใส่ให้ดูหน่อยแล้ว อ่ะไหนคนไหนคนเก่ง เอออ่ะใส่ใส่ใส่ให้พี่แอนดูหน่อยแล้ว ใส่ให้ดูหน่อยแล้ว เอ๊ะเอ๊ะไหนเอ๊ะฟอร์มฟอร์มฟอร์มไหนใส่ให้ดูหน่อยแล้ว ใส่ใส่โอ้
โอ้
อ่ะอีกอันนึงอ่ะอีกอันนึง
เก่งจังเลย
อ่ะ
อ้า
อ่ะใส่ให้ดูหน่อยแล้วใส่ให้พี่แอนดูหน่อยโอ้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  อ่ะใส่ให้ดูหน่อยแล้ว เร็วเร็ว เอ้ยเก่งจังเลยอ่ะอันไหนอันไหนอ่ะอันนี้อ่ะ หนึ่งสองสาม
อ้า
อันไหนอ่ะ โอ้ชอบสีชมพูหนึ่งอ่ะ อ่ะใส่ เออ
อ้า
เป็ดไปไหนแล้วล่ะ อ่าเป็ดกักกัก
โอ้โห
อ่ะหนูต้องใส่อันใหญ่ก่อนหนูต้องเอาอันใหญ่ใส่ก่อนอ่ะอันนี้ใส่อันนี้ใส่มั่ง อ้าว ไหนใส่ให้ดูหน่อยสิ ใส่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 
โอ้
เก่งจังเลยน้องพายไหน up and down ดิ up and down and up and down and up and down and up เก่งยังเลยเนี่ยใครออกกำลังกายอ่ะ up and down and up and down up and down อ่าสีชมพู อันนี้ bye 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 แม่หวานหน่อยเร็ว
บายนะบาย
bye bye แม่หวานหน่อยเร็ว
เอ้ย ถ่ายแม่ถ่ายน้องอยู่ยิ้มหน่อยไหนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
bye bye
เอ้ย เดี๋ยวจีแม่ถ่ายน้องอยู่เนี่ย
จ้าก่อนน้องพาย
จ้า ไหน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 
คืนคืนจ้าก่อน
อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จ้า จ้าก่อน
จ้าจ้าก่อนโว้ยโว้ยอ่ะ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 โว้ยอ่ะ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  อ่ะ อ่ะไหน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 แม่ดูหน่อยไหนแม่ดูหน่อยไหนจ้าหน่อยจ้าหน่อย
ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยจ้า
เอาใหม่เอาใหม่จ้าใหม่
อาจ้าสวยๆอาจ้าสวยๆ
เดี๋ยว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  ไหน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 อาจ้าจ้าอาจ้าใหม่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อาจ้าสวยๆ
อาจ้าใหม่จ้าใหม่
เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยไม่เอาแล้วอ่ะอาจ้าจ้าอาจ้าก่อนจ้า
โอ้ อาจ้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 า
จ้าสวยๆหน่อยโอ้ไม่เอาแล้ว โอ้
เว้ย
โอ้บีบอย
ไม่เป็นไร
โอ้บีบอยโอ้
อ่าอ่าอ่า
นั่นน่ะให้ละอันนั้นน่ะอาจ้าจ้าใหม่
อ่า อ่า
อาจ้าไม่จ้าก็ได้จ้า บีบอยเลยนะหัวทิ่มเลย
เว้ย อ่ะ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  อ่ะ นั่น อ้าวกด